สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Thinking Out Loud คิดดังฟังต่อครับผม วันนี้เราอาจจะมาคุยกันในบรรยากาศที่ข้างนอกอาจจะดูเอ่อเงียบๆนะครับ แต่ว่าข้างในใจนี่สิ อาจจะยังวุ่นวายอยู่เลย กับคำถามง่ายๆคำถามหนึ่งที่มันดังอยู่ในหัวตลอดเวลาว่า ความสงบที่ได้มาจากการตัดใจเนี่ย มันคุ้มค่าพอให้เราแลกจริง ๆ หรือเปล่า หลายๆ ครั้งเลยนะครับ พอพูดถึงคำว่าตัดใจเนี่ย คนมักจะมองว่า เอ๊ะ มันคือความพ่ายแพ้หรือเปล่าครับ เหมือนเรายอมแพ้ต่อความสัมพันธ์นั้นๆ หรือว่ายอมแพ้แต่ความพยายามที่เราลงไป แต่ถ้าลองมองอีกมุมหนึ่ง อืม มันอาจจะไม่ใช่การแพ้เสมอไปก็ได้นะครับ
ใช่ค่ะ จริง ๆ แล้วมันอาจจะเป็นเรื่องของการยอมรับมากกว่า คือยอมรับความจริงว่าบางอย่างที่เราพยายามวิ่งตาม พยายามไขว่คว้า หรือบางทีเราทุ่มเทอยู่แค่ฝ่ายเดียวเนี่ย มันอาจจะไม่ใช่สิ่งที่เอ่อตอบสนองเราหรือเติมเต็มเราได้ตั้งแต่แรก การที่เราหยุดมันเลยอาจจะไม่ใช่การหนีนะคะ แต่เป็นการหยุดทำร้ายตัวเองซ้ำๆมากกว่า
อ๋อ เหมือนเหมือนเรากำลังจะกระโดดข้ามเหวที่รู้ว่ายังไงก็ข้ามไม่พ้น แล้วเราเลือกที่จะหยุดเพื่อไม่ให้ตัวเองเจ็บไปมากกว่านี้
ใช่เลยค่ะ เป็นการตัดสินใจเพื่อเพื่อเยียวยาตัวเอง ซึ่งอันเนี้ยมันก็จะสวนทางกับเอ่อธรรมชาติของสมองเรานิดนึง ที่มักจะกลัวการสูญเสีย ที่เรียกว่า loss aversion นะคะ ไม่อยากเสียสิ่งที่คุ้นเคยไป แต่จริง ๆ แล้วการที่เราฝืนยื้อสิ่งที่ไม่ใช่ หรืออาจจะหมดอายุไปแล้วเนี่ยแหละค่ะ คือการสูญเสียที่แท้จริง คือการสูญเสียความเป็นตัวเองไป การตัดใจมันเลยเหมือน อืม สร้างสะพานให้เราเดินกลับมาหาตัวเองอีกครั้ง
เข้าใจเลยครับ ฟังดูมีเหตุผลมากๆ แต่แต่ทำไมในชีวิตจริงตอนที่ต้องทำจริง ๆ เนี่ย มันถึงได้ยากจังเลยครับ คือใจเนี่ยรู้แหละว่าควรพอ แต่แต่การกระทำมันไม่ไปตามนั้นเลย ยังรอยังหวังอยู่เรื่อย
อ๋อ เพราะว่าเราไม่ได้ขับเคลื่อนด้วยเหตุผลอย่างเดียวไงคะ อารมณ์ความรู้สึกโดยเฉพาะความกลัวเนี่ยมีบทบาทเยอะมากเลยค่ะ กลัวความเหงา กลัวช่องว่างที่จะเกิดขึ้นพอไม่มีเขาแล้ว หรือแม้แต่ความรู้สึกเสียดายสิ่งที่ลงไปแล้ว ทั้งเวลาความรู้สึกดีๆ ความพยายาม ที่เรียกว่า sunk cost fallacy
อ๋อ ไอความรู้สึกเสียดายของที่ลงไปแล้วนี่เอง
ใช่ค่ะ แล้วก็มีความกลัวอีกอย่างคือกลัวว่าจะไม่มีโอกาสแบบนี้อีกแล้ว กลัวอนาคตที่ไม่แน่นอน บวกกับความผูกพันเดิมๆที่มันกลายเป็นส่วนหนึ่งของชีวิตกลายเป็นความเคยชินไปแล้ว บางทีลึกๆลงไปเราอาจจะไม่ได้กลัวเสียตัวเขาไปซะทีเดียวนะคะ แต่อาจจะกลัวโลกใบใหม่ ที่มันไม่มีภาพจำเดิมๆของเขาอยู่มากกว่า กลัวการเปลี่ยนแปลง
แล้วแล้วบางทีก็เหมือนติดอยู่ในลูปคำถามที่มันหาคำตอบไม่ได้ใช่ไหมครับ แบบ เราทำอะไรผิดไปตรงไหนนะทำไมเขาเปลี่ยนไป ทำไมรักเราไม่เท่ากัน วนๆอยู่อย่างนั้น
เองว่า โอเค ไม่รู้ก็ไม่เป็นไร แต่เราจะเดินหน้าต่อ
ครับ แล้วพอถึงจุดที่เอาละตัดใจได้จริง ๆ หลังจากนั้นมันเกิดอะไรขึ้นครับ มันคงไม่ใช่แบบภาพตัดปึ้ง แล้วรู้สึกโล่งสบายทันทีเหมือนในหนังเนอะครับ
อ๋อไม่ใช่แบบนั้นเลยค่ะ วันแรก ๆ หรือช่วงแรก ๆ เลย สิ่งที่ชัดเจนที่สุดอาจจะเป็นความเงียบ เงียบแบบไม่มีเสียงแจ้งเตือนข้อความที่เราเคยรอคอย ไม่มีการรอคอยอะไรแบบเดิมๆ แต่มันเป็นความเงียบที่เราได้อยู่กับตัวเองจริง ๆ แบบรู้เนื้อรู้ตัว ไม่ใช่ความเหงาแบบตอนที่ยังมีความสัมพันธ์นั้นอยู่ แล้วหลังจากนั้นค่ะ ความสงบมันถึงจะค่อยๆ แทรกซึมเข้ามาทีละนิดทีละน้อย
สัมผัสได้จากเรื่องเล็ก ๆ น้อยๆในชีวิตประจำวันหรือครับ เช่นอะไรบ้างครับ
ใช่ค่ะ เช่น เอ่อ เริ่มรู้สึกว่าหายใจได้เต็มปอดขึ้น หายใจโล่งขึ้น หรือกลางคืนเริ่มหลับได้สนิทขึ้น ไม่สะดุ้งตื่น หรือไม่ฝันร้ายถึงเรื่องเดิมๆ บางทีก็เริ่มกินข้าวได้อร่อยขึ้น เริ่มกลับไปทำกิจกรรมที่เคยชอบคนเดียวได้ โดยไม่รู้สึกว่ามีอะไรขาดหายไป
อืม เหมือน เหมือนเราค่อยๆ กลับมาเชื่อมต่อกับตัวเองได้อีกครั้ง ค่อยๆ สร้างความมั่นคงจากข้างในขึ้นมาใหม่ มันไม่ใช่ความเหงา แต่เป็นความรู้สึก อืม สงบ มั่นคง
ใช่ค่ะ ซึ่งความสงบที่ว่าเนี่ยมันอาจจะไม่ใช่ความสุขแบบ พีคพีคสุดเหวี่ยง หรือต้องร่าเริงตลอดเวลา แต่มันคือความนิ่งข้างในมากกว่า เป็นสภาวะที่เรายอมรับได้ว่า เออ ชีวิตมันก็เป็นแบบนี้แหละ มันไม่ได้เป็นอย่างที่เราหวังเสมอไป และที่สำคัญมากๆเลยนะคะ คือเราไม่ต้องฝืนอีกต่อไป
ไม่ต้องฝืน ไม่ต้องฝืนยิ้มทั้งที่ข้างในไม่ได้รู้สึกแบบนั้น ไม่ต้องฝืนรอคอยอะไรลมๆแล้งๆ ไม่ต้องฝืนทำเป็นเข้มแข็งทั้งที่จริง ๆ อาจจะกำลังเปราะบางมาก
ถูกต้องเลยค่ะ มันเป็นความสงบที่เราสัมผัสได้ด้วยตัวเองจริง ๆ ไม่ต้องไปป่าวประกาศให้ใครรู้หรือพิสูจน์อะไร ใจที่มันเคยวุ่นวาย เคยปั่นป่วน มันค่อยๆ นิ่งลง ค่อยๆ คลายปม คลายความเจ็บปวดออกไปเอง
ๆ แล้วคำถามสุดท้ายที่สำคัญที่สุดเลยครับ ที่เราคุยกันมาตั้งแต่ต้น ทั้งหมดเนี้ยการเดินทางมาถึงจุดนี้ได้เนี่ย มันคุ้มไหมครับ กับความเจ็บปวดหรือสิ่งที่ต้องแลกไประหว่างทาง
คำถามนี้อืมคงไม่มีคำตอบตายตัว หรือไม่มีใครตอบแทนใครได้จริงๆหรอกค่ะ นอกจากใจของคนคนนั้นเองที่จะค่อยๆ พบคำตอบ เมื่อมันผ่านช่วงเวลาที่ยากลำบากมากๆไปแล้ว แล้วก็มีแรงพอที่จะมองย้อนกลับไปอย่างเข้าใจ
แต่ แต่ก็อาจจะมีสัญญาณเล็ก ๆ น้อย ๆ ที่พอจะบอกเราได้บ้างใช่ไหมครับ เช่น การที่เราหลับสนิทได้จริง ๆ เป็นคืนแรกในรอบนานๆ หรือการกลับไปฟังเพลงเศร้าเพลงเดิม แต่ เอ๊ะ มันไม่เจ็บจี๊ดเหมือนเคยแล้ว หรือเดินผ่านสถานที่เก่าๆ ที่เคยด้วยกัน แล้วใจมันนิ่ง ๆ เฉยๆ ไม่ได้รู้สึกวูบวาบเหมือนแต่ก่อน
ใช่ค่ะ สัญญาณเล็กๆ พวกนั้น หรือบางทีอาจจะเป็นแค่ความรู้สึกเรียบง่าย แต่มันทรงพลังมาก คือรู้สึกว่า เฮ้ย เราได้กลับมาเป็นตัวเองอีกครั้งแล้ว ความสงบที่ได้มานี้มันไม่ใช่ของฟรีนะคะ แต่เป็นผลลัพธ์จากการที่เรากล้าพอ กล้าที่จะวางสิ่งที่ไม่ใช่ออกไป กล้าที่จะเจ็บเพื่อจบจริง ๆ การสูญเสียตรงนั้นมันเหมือนการเป็นการเปิดพื้นที่ว่างให้สิ่งใหม่ ๆ ได้เข้ามาแทนที่
อาจจะเป็นความสัมพันธ์ครั้งใหม่ที่ดีกว่าเดิม หรือเป้าหมายใหม่ ๆ ในชีวิต หรือบางทีอาจจะแค่การตื่นเช้ามาในวันใหม่ แล้วรู้สึกว่าใจมันเบา ไม่ได้หนักอึ้งเหมือนที่เคยเป็นมานาน
ใช่เลยค่ะ ชีวิตหลังจากนั้นอาจจะไม่ได้สมบูรณ์แบบในทันทีหรอกนะคะ แต่วินาทีที่เราได้กลับมาเป็นตัวเองจริง ๆ ไม่ต้องเหนื่อยกับการพยายามเป็นคนอื่นที่ไม่ใช่เรา หรือพยายามทำในสิ่งที่มันฝืนธรรมชาติของใจเรา แค่นั้นก็อาจจะเป็นการเติบโตที่สวยงาม และเป็นคำตอบที่คุ้มค่าที่สุดแล้วก็ได้ค่ะ
การได้กลับมาเป็นตัวเองอีกครั้ง อาจจะเป็นคำตอบที่คุ้มค่าที่สุดแล้วจริง ๆ ครับ ขอบคุณที่อยู่ด้วยกันจนถึงตอนจบนะครับ แล้วกลับมาพบกันใหม่ใน Thinking Out Loud คิดดัง ฟังต่อครับผม สวัสดีครับ